Fortuner TRD BLACKTOP เป็นคำตอบในทุกเส้นทางเข้าใหม่ไม่น้อยสวยเดิมจัดไปครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้นะครับจัดให้ทุกคำตอบกับ Fortuner BLACKTOP คันนี้ได้มาอีกหนึ่งคัน แต่ว่าคันนี้มีการแต่งกระจังหน้ามาเรียบร้อยนะครับแต่งเป็นคือกระจังหน้าพิมพ์นิยมของ TRD แหละส่วนใหญ่เขาจะไปแปลงเป็นหน้าโฉมนี้นะครับซึ่งทุกวันนี้ราคาก็ไม่แพงมากนะครับมีขายกันแพร่หลายนะครับของแท้เทียมถอดมีครบหมดนะครับอันนี้คือแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่งมาเรียบร้อยก็เลยดูแบบหน้าตาแบบ ไม่เหมือนคันก่อนที่ผมเพิ่งปล่อยไปล่าสุดนะครับคันนั้นก็ปี 16 ผมปล่อยไปแล้วแต่คันนี้เป็นปี 2017 นะครับ ปี 2560 2.8 TRD ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับหรือว่า TRD Sigma 4 ท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับรถใหม่ก็ประมาณเฉียดๆ1,800,000ตอนนั้น1.7 ล้านกว่าแต่ทุกวันนี้นะครับอาจจะเป็นรถในฝันของใครหลายคนราคาปรับตัวมา ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะผมจะขายคันนี้อยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ1299นะครับราคาก็จะสูงกว่าคันเดิมเพราะคันเดิมมันปี 15 16 มันตัวแรกนะครับตัวนี้มันปี 17 นะครับปี 17 ไม่น้อยด้วยนะไม่ 70,000 กว่ากิโลมาดูสภาพกันว่าสภาพจะเป็นยังไงกับราคาที่เซฟไปประมาณสัก 500,000 นะครับ ขออนุญาตดูห้องเครื่องก่อนเลยนะครับเปิดห้องดูห้องเครื่องก่อน ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ารถมือสองเองปัญหาที่ท่านจะเจอก็คือตำหนิมีอยู่แล้วนะครับตำหนิมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับจะตำหนิจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคันเป็นคันๆไปแต่ตำหนิที่ท่านจะเจอ ร้อยละร้อยในบรรดารถสีขาวมุกหรือว่าสีดำก็แล้วแต่จะเด่นชัดที่สุดนั่นคือพวกรอยสะเก็ดหิน นะครับเนี่ย ที่ท่านจะเจอเลยก็คือตำหนิที่จะเจอ คือเป็นรอยพวกรอยสะเก็ดหินนี่แหละนะครับรอยเนี่ยรอยพวกนี้ซึ่ง ผมรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าจะซื้อลูกค้าประสงค์ที่จะให้เก็บสีก็เก็บได้นะครับเก็บได้นะแต่บางคนก็ให้แต้มสีเอาแต่สาเหตุที่ผมไม่ไปเก็บมาก่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าเก็บมาก่อน ทำยังไงก็ขายไม่ได้นะครับถ้าผมไปคือรอยมีแค่นี้แหละรอยที่เราที่เห็นนี่แหละครับรอยสะเก็ดหินรอยด่างที่มันเกิดจากการใช้งานเนี่ยซึ่งมันร้อยละ 100% อยู่แล้วรถมือสองมีทุกคันถ้าคันไหนไม่มีแสดงว่าทำสีมาแล้วแค่นั้นเองนะครับซึ่งเป็นรอยนิดเดียว ไม่ได้เยอะแต่ว่าต้องแจ้งตำหนิให้ละเอียดให้ชัดเจน ถ้าลูกค้าจะซื้อแล้วเนี่ยให้ทำสีเก็บใหม่ให้ได้นะครับให้ได้ นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเก็บให้ได้แต่บางคนซีเรียสต้องการคงสีความเดิมไว้ให้แต้มสีเอาก็ไม่ผิดนะครับตัวนี้ต้องแจ้งให้ชัดเจน ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าให้เก็บก็เก็บได้นะครับเก็บได้ เพราะคันนี้รถเดิมแน่นอนนะครับรถราคาล้านกว่าบาทต้องคัดรถเดิมมาขายคุณผู้ชมแน่นอนห้องเครื่องสวยเดิม เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับหรือ 2,755 ซีซี 177 แรงม้าบล็อกนี้นี่นะครับดูที่เพจ เป็น 17 ตรงปีนะครับคศ 2017 ตรงปีหรือว่าปี 2560 นะ 17.17 ตรงปีเลย 1 GD FTV 2,755 ซีซีที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ ก็ตัวแรงนะตัวแรงสุดของ Fortuner แล้วคือบล็อกนี้แหละนะครับ 177 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัว full พูดง่ายๆตัว full ละสำหรับคนที่มองหาอยากจะลดราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคา ราคาประหยัดไปเยอะนะครับ แล้วได้รถสวยเดิม TRD ท็อปสุดตัวนี้ นะ นี่มาถึงล้างมาถึงเสร็จก็ล้างแล้วก็รีวิวเลยนะครับ เดี๋ยวมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดงานสีที่ผมนำเรียนไปก็จะเก็บให้เรียบร้อยสำหรับคนที่สนใจ บอกมาว่าจะเอาแบบไหน <laughs> จะให้แต้มหรือจะให้เก็บก็ย่อมได้นะครับย่อมได้ เพียงแต่ว่าเราจะมารีวิวเดิมๆแบบนี้ให้ดูก่อน แล้วก็แม็กเดิมติดรถนะครับ TRD 20 นิ้ว แม็กเดิมตรงรุ่นติดรถมาเลย ดูรอยแล้วนะแม็กของ TRD นะเป็นยางติดรถเพราะว่ายางเพิ่งวิ่งได้ 6-7 หมื่นโลนะครับยังไม่เปลี่ยนเป็นยางคู่ตัวติดรถมา สภาพภายในของ TRD ก็แน่นอนนะโทนเอกลักษณ์ของเขาก็คือ ดำแดงนะครับ เบาะดำแดงได้สีแดงนี่คือเอกลักษณ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละของFortuner TRD ขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนิดนึง จะได้ดูเลขไมล์ด้วย ถือว่าคันนี้ถือว่าใช้ น้อยนะใช้น้อยนะครับ เจ้าของเดิมน่าจะมีรถหลายคันเพราะว่ารถออกมากี่ปีแล้วเนี่ย604 ปี 4 ปีก็วิ่งอยู่ 70,000นะครับ 72,840 กิโลเมตรนะครับนะ เนี่ยเรือนไมล์ของ TRD เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นอยู่แล้วนะสวยมันคือเป็นตัวสวยสุดอะฉะนั้นแล้วออปชันก็จัดมาเต็มอยู่แล้วนะครับออปชันจัดมาเต็มอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฟังก์ชันภายในนะครับระบบนะครับระบบจอทัช7นิ้วนะครับมี navigator ให้ด้วยระบบแอร์ดิจิตอลระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ DAX นะครับ นะขึ้นเขาลงเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับนะ มีโหมดเกียร์ธรรมดา โหมด Eco Mode Power Mode แล้วก็ Paddle Shift สำหรับสายแรงสายลุยนะครับปรับเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาแล้วขับแบบ Paddle Shift ได้นะครับเปิด Power Mode วิ่งได้เลยนะครับหรือคนที่ต้องการแบบว่าขับเพลินหน่อยต้องการล็อกความเร็วก็มี Cruise Control ให้ตัวนี้ ออปชันก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะสำหรับถ้าไล่ Fortuner จริงก็สุดแล้วนะครับ สุดที่จะ สุดปลายทางแล้วนะ TRD Black Top หลังคาดำ 1,299,000 บาท สวยเดิมกิบๆเลยนะสวยเดิมกิบๆภายนอกภายในนะครับ ก็เหลือเพิ่มเติมเหลือไปขัดเก็บงานนะครับขัดเก็บสีเพราะช่วงนี้ที่อุบลราชธานีฝนตกก็เลยยังถ้าไปขัดสีมาแล้วกลัวโดนฝนเดี๋ยวเป็นคราบน้ำอีกนะครับ ก็พอดีแหละถือโอกาสได้รีวิวขณะที่รีวิวอยู่ตอนนี้นะครับฝนก็ยังลินมาอยู่เลย <laughs> ยังโดนรถเล็กน้อย ภายในสวยงามนะครับสไตล์ เอกลักษณ์ของเจ้า TRD Sportivo อยู่แล้ว คนที่มองหาอยู่ส.ศักดานำมา confirm สภาพความเดิมความสวยงามนะครับตำหนิจุดขายราคา วันนี้จัดมาให้ครบๆนะครับจัดมาให้ครบๆ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับไปดูด้านหลังกันบ้าง ก็แน่นอนอะตัว Fortuner โฉมนี้ยกเว้นตัวเริ่มต้น นะครับเป็นประตูธรรมดาแต่ว่า ตั้งแต่ตัว 2.4V เป็นขึ้นต้นมาจนถึงตัว TRD ก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับเป็นประตูหลังไฟฟ้า และตอนกลางคืนก็จะมีการยิงโลโก้ TRD ลงมาที่พื้นนะครับเพียงแต่ว่าตอนกลางวันอาจจะไม่ชัดนะครับเวลาไปจอดที่ห้างที่ไหนมันจะเห็นได้ชัดนี่คือเอกลักษณ์ของเขา นะครับที่ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ตัวแรกตั้งแต่ปี4นู่นแหละ405ใช่ไหมปี48นะครับเบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับแล้วก็หลังจากตัวไฟหยักไปต้นมาตัว TRD ไม่ใช่ตัวไฟหยักไปต้นมาตั้งแต่ปี08ไปต้นมาก็จะเป็นแอร์3ตอนหมดนะครับเป็นแอร์3ตอนหมด ยกเว้นตัวแรกที่ยังไม่มีแอร์หลังคานะครับ อันนี้ scuff plate นี่ติดมาเพิ่มนะครับแต่ว่ามีรอยนะครับเหมือนมีรอยวางของแต่ผมน่าจะแกะออกนะผมคิดว่านะครับ <laughs> เพราะปกติเดิมติดรถมันไม่มี นะครับมันเป็นรอยเพราะมันเป็นพลาสติกมันน่าจะไม่ใช่ของแท้ศูนย์นะเป็นของแต่งประดับยนต์ประมาณนี้ นะครับแต่เขาติดมาแต่ติดมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีเรายกของมา กันนะกันลงกันรอยกัน ขีดข่วนนะครับ ซึ่งคันนี้ถือว่าไม่ได้แต่งเยอะนะครับมีการแต่งกระจังหน้าแค่ชิ้นเดียว นะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างยังเป็นเดิมอยู่นะมีใส่การใส่ กันสะบัดมานะครับชิ้นเดียว ยังไม่ได้มีการเซตอะไรเพิ่มเพราะว่าช่วงล่างของ TRD เนี่ยถือว่าทำมาดีแล้วเพราะว่าหลายคนจะคอมเมนต์ในเรื่องของตัว 2.8V 2.4V อะไรพวกนี้นะครับมีปัญหาในเรื่องของช่วงล่างว่ากระดงกระด้างแต่ว่าของ TRD เนี่ยพวกโช้คพวกสปริงพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นของแต่งเฉพาะรุ่นนะครับซึ่งรุ่นอื่นจะไม่มี ตัวนี้ 2.8 TRD Sigma 4 สวยๆคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับสีขาวมุกหลังคาดำสภาพอย่างที่เห็นเลยนะไมล์ 70,000 กิโลนะครับไมล์ 70,000 กิโล 1,299,000 บาทนะตีไปสัก1.3 ล้านกับ1.8 ล้าน diff กันอยู่ประมาณ 500,000 บาทนะใครที่อยากประหยัดไปกว่าครึ่งล้าน ต้องการคันนี้ไปใช้งานจะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดถ้าซื้อผ่อนก็จะจัดไม่ต้องถามนะครับรถพวกนี้ถ้าอยากจะเหลือเงินไปหมุนไป อะไรต่างๆไม่ต้องใช้เงินดาวก็ยังได้นะครับแต่สำหรับคนที่ซื้อสดก็ไม่มีปัญหานะครับก็พร้อมโอนพร้อมส่งถึงบ้านทันทีนะครับรายงานการตำหนิกันให้ชัดเจนแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ช่องรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับขอบคุณ 130,000 Subscribe ที่ติดตามกันมา ร่วม2ปีเต็มนะครับฝากช่องใหม่ช่องหนึ่งนะรถมือ2ไม่ต้องวัดดวงที่เราจะคุยกันยาวขึ้นนะครับพูดกันช้าขึ้นนะครับเป็นคลิปไลฟ์ยาวๆนะครับพูดจาภาษารถนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะติดต่อกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้นะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับ Fortuner Black Top นะครับเป็นคำตอบในทุกเส้นทางกับส.ศักดาราคาสุดคุ้มวันนี้ 1,299,000 บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ